สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ coachNa อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันในกฎของความสำเร็จ ยี่สิบห้า ข้อนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันต่อในกฎข้อที่ สิบแปด ค่ะ กฎข้อที่ สิบแปด นี้กล่าวว่า มุ่งมั่นที่จะปรับปรุงต่อเนื่องอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเป็นหนึ่งในกฎของความสำเร็จที่จะพาคุณไปสู่ชีวิตในฝัน เรามาฟังกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ทำการลงมือทำแล้วเราได้รับผล feedback กลับมาต่างๆแล้ว สิ่งหนึ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องค่ะ ทำไมเหรอคะ ก็เพราะว่าการที่เราปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนั้นเนี่ย มันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะเริ่มดีขึ้นค่ะ การพัฒนาเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดการพัฒนา นั่นหมายความว่าเราได้หยุดการเติบโต เพราะการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนั่นหมายถึง คุณก็จะต้องเรียนรู้ที่จะทำสิ่งต่างๆนั้นให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ จนคุณพบกับความสำเร็จ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเราจะสามารถปรับปรุงอย่างต่อเนื่องได้นั้นเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ข้อแรกก็คือปรับปรุงแบบทีละเล็กทีละน้อยค่ะ ทุกๆอย่างต้องค่อยๆก้าวนะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการความสำเร็จ แล้วเราจะทำอะไรที่มันใหญ่เลยทีเดียวนั้น มันก็จะทำให้เราบางที เราจะรู้สึกว่ามันยาก มันก็เลยทำให้เราไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง หรือว่าที่จะปรับปรุง ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆค่ะ ทำในสิ่งที่มันดีขึ้นทีละเล็กทีละน้อย แล้วมันจะทำให้เรานั้นมีกำลังใจที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ จนมันดีขึ้นไปเรื่อยๆ อันที่สองก็คือตัดสินใจค่ะว่าคุณจะปรับปรุงในเรื่องอะไร ตรงนี้มันก็จะสอดคล้องกับความสำเร็จที่คุณต้องการค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการที่จะมียอดขายมากขึ้น แน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องปรับปรุงก็คือ คุณก็จะต้องปรับปรุงทักษะในการขายของคุณ ปรับปรุงวิธีการพูดของคุณ วิธีการโน้มน้าวใจคน วิธีการวางแผนการตลาด หลายๆอย่างเลยค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องปรับปรุงนั้นมันก็จะนำมาให้คุณ รู้ว่าถ้าหากคุณจะต้องปรับปรุงสิ่งใด นั่นก็คือคุณก็ต้องเรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้นเพิ่มขึ้น ถูกต้องไหมคะ ข้อที่สามก็คือ คุณไม่อาจข้ามขั้นตอนได้ค่ะ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณตั้งใจที่จะปรับปรุงสิ่งใดแล้ว ทุกอย่างมันมีขั้นตอนของมันค่ะ มีขั้นตอนของการเรียนรู้ มีขั้นตอนของการลงมือทำ แล้วก็มีขั้นตอนของการรับผลของการปรับปรุงนั้นๆ ถ้าหากว่ามันดีขึ้น มันก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าทำไปแล้วมันยังไม่มีผลสำเร็จ นั่นหมายความว่าคุณก็อาจจะต้องกลับมา แล้วก็มาพิจารณาว่าคุณจะต้องปรับปรุงสิ่งใดบ้าง เพื่อที่จะทำให้เป้าหมายของคุณนั้นสำเร็จ ข้อนี้เนี่ยผู้ที่ประสบความสำเร็จทุกๆท่านเนี่ยเขาต้องมีการทำกันนะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลมันออกมาแล้วมันยังไม่ดีขึ้น นั่นหมายถึงคุณจะต้องมีการปรับปรุงค่ะ ถึงแม้ว่าจะดีขึ้นแล้ว มันก็จะต้องปรับปรุงไปเรื่อยๆนะคะ เราเห็นจากอะไรบ้างคะในสิ่งที่ปรับปรุง ดูจากง่ายๆเลยค่ะ จากโทรศัพท์ เมื่อก่อนนี้เราใช้โทรศัพท์บ้านถูกต้องไหมคะ โทรศัพท์ที่เทอะทะ แล้วก็มีผู้คิดค้นพัฒนาไปเรื่อยๆ ปรับปรุงจนสุดท้ายตอนนี้ เรามีมือถือ อันเล็กเท่าแค่ฝ่ามือเราสามารถพาไหนไปไหนมาไหนได้ อันนี้ค่ะ เกิดจากการปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นถ้าหากว่าคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใดๆก็ตาม อย่าลืมนะคะ ทุกอย่างต้องปรับปรุง แล้วก็ปรับปรุงไปทีละขั้นค่ะ ก็สำหรับวันนี้เราจะคุยกันในกฎข้อที่ สิบแปด เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะพบกันใน อี พี หน้าค่ะ ในกฎข้อที่ สิบเก้า และหวังว่าทุกคนจะรู้สึกว่าตัวเองมีพัฒนาการเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ coachNa จะนำมาเล่าให้ฟังต่อไปค่ะ พบกันใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ